สวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สู่คน ต้นทุเรียนต้นนี้คืออาการของการรากไม่เดินครับพี่น้อง สาเหตุทุเรียนต้นนี้รากบ่เดินเพราะว่าเป็นดินเหนียวพี่น้อง นี่แหละดินเหนียวสิเป็นอาการแบบนี้ครับพี่น้อง อันนี้ผมให้ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ล่อล่อปรับสภาพดินครับ คือตอนนี้ผมเอาใบซ้ำฉามาใส่แล้ว แต่ว่าใบซ้ำสายังบ่เปื่อยครับ เดี๋ยวสิหาอัน อ่าฮิวมิกมาใส่อีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง อาจจะดีขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวลองแก้ไปก่อน ช่วงนี้ผมให้ปุ๋ยทางใบครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยทางใบไปเรื่อยๆก่อน เลี้ยงเพิ่นไว้ จริงๆอยากเอาออกนะพี่น้อง ผมอยากอยากถอนออกแล้วก็ปลูกใหม่ แต่ว่าผมมาคิดเบิ่งอีกทีหนึ่งผมเอาไว้ศึกษาดีกว่า เอาไว้ศึกษาดีกว่า เอาไว้ทดลองแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องหาเทียมมันดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือ ผมผมเบิ่งเพิ่งเนี่ยผมจับเบิ่งดินนี่ครับ มันจะดินมันสิเป็นแบบลักษณะว่าเปียกอยู่ แต่ว่าเหนียวครับพี่น้อง ผมกำลังหาวิธีการแก้ไข เอาเอาใบไม้มาใส่ใบน้ำชามาใส่ก็ยังบ่ดีขึ้น เห็นบ่เหนียวปักเลย ก็ต้องเอาหาฮิวมิกมาเพิ่มอีกครับพี่น้อง ต้องใส่ฮิวมิกอย่างเข้มเลยบัดนี้ เมื่อกี้นี่ผมคิดว่าผม คิดว่ามันสิได้นะ ผมลองเอาใบซ้ำชากับขี้งัวใส่ เอ้ยขี้ควายใส่ แต่ว่ามันก็บ่บ่ประสบผลสำเร็จครับพี่น้อง มันก็ส่ำส่ำเห็นนี่แหละ เห็นบ่บ่ตายแต่หั้นบ่โต แล้วก็เหลืองจั่งซี้แหละครับ เดี๋ยวสิค่อยๆแก้ไป ตอนนี้มื้อวานนี้ก็ให้ปุ๋ยทางใบไป ให้พวกไอ้ให้พวกอัน ให้พวกโบรอน แล้วก็แมกนีเซียมให้สังกะสีทางใบไปแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิดีขึ้นบ่ อาการนี้อาการนี้ถ้าเป็นแล้วแก้แก้แก้ยากครับพี่น้อง คือขึ้นก็ขึ้นยากนะ แต่ว่าขึ้นนะ คือต้นนี้ ต้นนี้ผมก็แก้แล้วเด้ครับ แต่ว่าดีขึ้น ดีขึ้นนิดนึงครับบ่ถึงขนาดว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีขึ้น แต่ว่าก็น่าน่าเก็บไปศึกษา เพราะว่าพื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะปลูกลำบากเนาะดินเหนียว ดินเหนียวขนาดเอาใบซ้ำสามาใส่แล้วก็ยังบ่ดีขึ้นก็ก็ต้องก็ต้องแก้กันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะนี่ถามว่าเป็นหยังคือบ่ตัดออก คือบ่ลกออก หรือว่าจะใดเอาไว้ศึกษาซะพี่น้อง เป็นกรณีศึกษามันมีอยู่ประมาณห้าต้นพี่น้อง อาการคล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่าต้นอื่นน่ะมันฟื้นมันฟื้นค่อนข้างจะมาหมดแล้ว เหลืออยู่สองต้นพี่น้องที่ยังแก้ปัญหาบ่หายอยู่ ผมก็พยายามแก้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็อย่ามันดอกแก้ไปเพื่อเป็นครูครับผิดเป็นครูครับว่าพี่น้องเบิ่งเป็นตลอดบ่ผมย้านมันบ่รอดครับพี่น้อง แต่ว่าจั่งใดลองเบิ่งแก้เบิ่งจักเดือนครับพี่น้อง ถ้ามันบ่ดีขึ้นก็คือสิได้ถอนออกปลูกใหม่เนาะมันบ่ยากเดะปลูกใหม่ แต่ว่าการดูอันปลูกใหม่ย้านปรุงดินอย่างดีรอบนี้เอาอย่างบักคักเลยแหละครับพี่น้อง อันต้นนี้ผมบ่ค่อยได้ปรุงดินปานใดครับพี่น้องเพราะว่าคิดว่าผมสิแก้ได้ แต่ก็แก้ยากยากอีหลีนะครับพี่น้องเบิ่งสภาพรถดินก็เป็นดินเหนียว น้ำขังข้างใต้อีกประมาณนี้คงจะหาพวกลูกรังลูกหยังมาใส่ครับพี่น้อง ครับคลิปนี้สั้นๆครับผมฮักแพงแบ่งปันครับผม